กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุผู้สุคนเด้อ กำลังสิพาน้องแบงกับน้องมี่ไปเลือกเครื่องอัน
อุปกรณ์การเรียน
อุปกรณ์การเฮียนมืออื่นพี่น้องเอ้ยมืออื่นน้องแบงกับน้องมี่เขาโรงเฮียนน้องแบงสิไปเขาปอได้มืออื่นนะลูก
อ๋อ
ไอ้แบงเขาปอหนึ่งสามีเขาปอได้ลูก
แบ่งเขาปสาม ปสาม
อ๋อ
ถามสื่อจริงทุกคนด้วย
ฮะ
ถามสื่อจริงทุกคนดู สื่อจริงกันซัมมี่สื่ออะไรสื่อตั้งอะไร
สามีซื้อในได้ลูกซื้อจริงนะโอ้
เจสุนิสา
ซื้อของเฮียนนางใส่อันน้องมี่นะนางสุนิสาพี่น้อง
สบายดีกันเลยปะดู
สบายดีปะลุง
น้องแบงได้ซื้อของเฮียนอะไร
ฮะ
ข้าวยัง
สุจริง
โดย
สุจริงสกุลวัฒน์
โอ้ยจืดเซ่วะลูกน้องแบงสิว่าให้แต่ว่ามืออื่นไปโรงเฮียนนะลูก ได้อยู่ว่าลูกมืออื่นน่ะ
เดี๋ยวหอยไปส่งเด้อ
กับกระเป๋านะลงไปเอาน้ำแม่เด้อลูกเด้อเอ็มเอมี่แม่แม่เตรียมให้แล้วกระเป๋าเอมี่สีบัว
มันว่าสิบัว
แม่นกระเป๋าเจ้ายังอยู่ลูกปีกายนี่
เอ้ยสีดำ
โอ้สันสันพายพายสีดำเนาะบ่เอาเนาะให้มันขาดจึงเอาเนาะลูกเนาะอืมอืมอืม
แต่ว่ามันนั่ง
มีมีแต่น้องแบงค์นะสิเอากระเป๋าไหมมืออื่นน่ะส่งนะนุ่งส่งอันยีนะเนาะลูกเนาะสิพาเพิ่นไปอันมินิมาร์ทพี่น้องเอ้ย
เมื่อน่ะต้องเมื่อน่ะต้องเขา เมื่อน่ะต้องถอรีบนี่
พาเพิ่นไปเลือกอันบิ๊กซอพี่น้อง
รีบเขา รีบเขาขา
เครื่องนังเครื่องนังเฮียนหรือว่าอันเครื่องนังเฮียนนะเอาห่านแม่
มันจะมีเราต้องคนถอรีบตีบขาดนะ
ใครแต่ขอขายเสื้อผ้าเนาะเครื่องนังเฮียนก็เอาห่านแม่ <laughs> ผมไปซื้อนี่เมื่อไรเติบอีเลยเนาะเฮ้ยเนาะอย่างละสองร้อยสองร้อยเจ้าว่าจักคนวันนี้เมื่อได้สองสามพันสองคนนี่นะ พอดีอัน สิไปซื้อพวกบิ๊กซอพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปื้มปื้มนี่บูสิมีบอ
แบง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  ยัง
ฮอดเลยพี่น้อง พี่น้องกินข้าวแรงแล้วบ่เนาะ ครอบครัวดาวเฮืองนะคะกินข้าวแรงแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็พากันออกมามินิมา
อะไรประตูเปิดอะ
ฮะ
เอารถมันไกล
ประตูเปิดเองค่ะโหลดเขาว่า
<laughs> พี่น้องบ่าวไก่ตื่นนั้นรถไก่ประตูเปิดเพิ่นบ่ได้ย่างลงไป <laughs> โอ้ยอย่ากลัวได้เฮ้ยเจ้าคือตลกแท้
สบายดีปะลุง
เอ้ยสมีพาได้สบายดีปะลุงบ่ลูก
สบายดีปะลุง
โดย สิไปโรงเรียนแต่เช้าพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ้ยแพ้อัดปากมีอยู่ อ้าวลืมแพ้อัดปากไปจ้ะเฮ้ย
เอาหนึ่งกระลอก
มาฮอดกะลืมแพ้อัดปากซ้ำพี่น้องเอ้ยคิดว่ารถตัวเองรถตัวเองเนี่ยมีแพ้อัดปากพี่น้อง ลืมว่ารถอันพอเฒ่าแพ้อัดปากบ่มี เป็นพวกกระหลอกกระแลมเลยพี่น้อง เป็นตากินนะพี่น้อง
โอ้กระดาษ
เป็นตาเป็นตากินบ่พี่น้อง
สุดยอดเลย
จะเป็นฮาวขากเนาะ
ขึ้น
โอ้ยมันเชื่อ
โบ ไป
ให้เจ้าที่แทนนี่เพื่อที่ให้เจ้าได้แทนเนี่ย
ใช่
อ่ะสบายดีป่ะลุงในอีกเทีนึงไหม
สบายดีป่ะลุง ไปแม่ครัวองค์กรบรินี่ครับ
อัน สาวมีพวกบิ๊กซออีหยังอยู่บ่บ่มีบ่
กำลังมาแต่เพิ่นยังบ่เข้าระบบกำลังมื้ออื่น
โอ้บ่ได้มาลูกไปซื้อเอาตลาดมื้ออื่นเนาะซะเนาะ เนาะ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ทันได้เอามาซ้ำมื้ออื่นว่าซั่น เฮ้ยบ่มีเฮ้ยเพิ่นเอามื้ออื่นไปซื้ออยู่ตลาดเอาเนาะเฮ้ยเนาะ
ตลาดเนี่ย เดี๋ยวสิพันเรียกเบิ่งอ่ะเดี๋ยวพันเบิ่ง
หมดก็เอาดิเลย
บ่เอามันบอกครับ เอา
เอาแบบไหนครับ
เออเอาได้
นี่เอาแบบเก่าเฮานี่แหละนี่นี่นี่
แบบนี้เขามีบ้าง
นี่นี่ป้องกันฟันผุนี่ ฮะเฮ้ยอยู่ต
ป้องกันบ่บ่เอาเงินออกจากกระเป๋ามีบ่
เฮ้ยอยู่ตลาดคือสิบพันว่ะ
อันจักพันจ้ะ
สิบห้า
เอาไปสิ นี่
นี่เอาตัวนี้
ได้มาสิบสองพันนี่แม่แม่อยากเอายา
เอาตัวนี้เบาคักอยู่ได้เอาตัวนี้ก็ได้เฮ้ยเท่าไดสิบหกพัน
สิบหกนี่
เออ
อืม
สิบสิบสองไหม
บ่บ่เอาตัวนี้มันจังคักลูกตัวสิบสองมัน
เดี๋ยวบายกัน
ตัวใดเฮ้ย
แม่เอา
เธอจะกินน้ำบ่
แม่ แม่เครื่องเขียน ไอ้เครื่องเขียน
นี่ใส่เฮ้ยได้มีอยู่โอ้โบแมน
ได้มามันห่าง ฮะ
อืม
เท่าไรเฮ้ย
วงเวียน
น้องอันนี้
อิหยังอันนี้ลูกโอ้ยวงเวียนบ่เป็นบิ๊กซอลูก
นี่อันนี้แม่
แต่อีต้นลูกพี่น้องเอ้ยว่าสิมาซื้อบิ๊กซอก็บ่ได้ซื้อ
นี่แม่ไม่ใช่แม่ แม่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาแป้งเอาแป้งให้ข่อยหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเอาแป้งให้ข่อยหน่อยเฮ้ยนะ
ฮะแบบนี้
บ่ทางรูมตัวใดมันอ่อนๆจ้าเบิ่งหนูเอาตัวอ่อนนะ อ่อนบ่
อันนี้ก็อ่อน
ฮะ
อันนี้ก็นี่
อ่อนบ่เฮ้ย เอาเอาอันตัวใหญ่เอาเฮ้ยบ่เอาตัวน้อย อันนั้นเฮ้ยเอาตัวนั้นก็ได้เออในนี้นี่เอาแบบนี้ก็ได้
แข็งเด้
โอ้ยบ่ได้แข็งซ้ำนี่พอดีละ
นี่ตัวนี้อ่อนกว่านี่ ตัวนี้นะ
ป้า
อือฮึ
ตัวนี้ บ่ได้แข็งบ่ได้ดอกธรรมดา
เอายาสิ
เออเอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้ใส่เฮ้ยนี่นี่นี่เอาตัวนี้เฮ้ยนี่เออเออมันจึงจับง่าย
คน
เอาตัวนั่นแหละ
นี่
สี่พันกีบ
แม่น่ะ
อืมเอาตัวสี่พันกีบนั่นแหละประหยัดเงิน
แม่ เมื่อกี้นี่แม่ แม่เมื่อกี้นี่เขาตบ
ฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่สามสิบห้า
ดาวแบบเป็นตดพุทธ
โอ้ยพาเปล่า <laughs> ขอโทษพี่น้องไว้ไว้มันกินข้าวอยู่นะ
ขอโทษ
ขอโทษกันย่อมือที่ละลูก
ดีดีดี
ดีๆเฮ็ดดีๆ
ขอโทษเจ้าปลาลุงสิ
ขอโทษ ขอโทษได้ปะลูกขอโทษได้ปะ
อืม
ไม่เลิกบาซินฟันเลยนับนับตัวรอด
ซื้อน้ำมาให้เฒ่าในตุ๊กหนึ่งลูก เอาน้ำมาให้เฒ่าใน
ใครได้กินบ่
<laughs> ให้จะกินให้ไม่เฒ่าพี่น้องลูกเคยกับคักกันเลย
นี่ไปจับเท้าเหมือนจะมีนะจับ
นี่นี่นี่เอาน้ำวุ้นให้แม่เฒ่านี่ลูกนี่นี่ นี่สมีสมีก็ว่าลูกมักน้ำวุ้นลูกคือบ่เอาสลูก นี่นี่มี
โบ โบมากเขาหมักแบบเป็นสีม่วง
อืมเฒ่ามากบ่จักน้ำวุ้นเนาะเอาสิได้ให้เฒ่าอ่ะ อ่ะอ่ะเอาน้ำวุ้นให้เฒ่าอันนึงเอาลูกอ่ะ ไปไว้นี่
ยืดสอง
ยาสีฟันแปรงฟันผม
สอง
แบบติดแบบติด
จืดจืดจืด
เอียงเลย
อ่ะ อ่ะ แล้วจะเป็นแปลงหน่อย
อยากได้แปรงฟันแบบติดเลยนะแบบกดติดเลย
โอ้ กดมาติดกับอยู่เฮือนน่ะเด้มันจูบกับหลังน่ะบ่เห็นบ่ลูก
อืมจะมีจะไม่ไหวแล้วเอา เอาอย่าง เอาอย่าง
โอ้ก่อนสิซื้อแว่นก็เบิ่งอยู่ได้หูผู้ใดทางหลัง
ยังแม่อยากได้ยังวะ แม่อยากได้ยัง
เจ้าก็สิซื้อประจำแล้วเนาะแว่นแบบนี้ตะกี้เนาะแบบแบบมีผู้สาวทางหลังนี่นะเอ้ยตกเลย
อืมแม่แม่อยากได้ยัง
แบบมีผู้สาวทางหลัง
นี่มัน
แล้วติดบ่า
ไม่จิ้มฟัน
ฮะ
ติดปะ
ไม่จิ้มแก้ว
พอแล้ว
เอาอย่างลูก
แบ่งแบ่งแบ่งว่าอย่าเอาบ่อยเอายัง
ห่านก็ตั้งอยู่ปากซองละหาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แบ่ง จะว่าข่อยเอายัง
เป็นมินิมาร์ทพี่น้อง
นี่ตัวนี้แต่เธอเลย
จะอยากกินยังไง
นี่เจ้าใหญ่เจ้าก็เอานะ
แม่
เจ้าใหญ่นะคะ ก็หัวเจ้าใหญ่ยัง
ไงอ่ะ
<laughs> อ้าวจะสกินยังได้นี่เราไปเรามาอยู่โอ้ยเจ้ายังก็บ่เอา จักเพิ่นอยากอิหยังพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้จักนำดอก
แม่ แม่พี่ แม่อยากจะทำแม่อยากได้จะรู้
ฮะ
เอาจะมาให้เอาฉันก็
อย่าสีฟันอยู่เฮือนก็มีแปรงน่ะ
บ่มีเพิ่นบ่ได้แปลง
มีมีแม่เห็นอยู่แปรงเจ้านะ ป้าลูกชายข่อยเป็นลมโดดเห็นนะ อืมเจ็บอย่างน้อยจะเอาไปเห็ดหยัง
นี่นี่คือ
บิบลิ้นซื่อๆเฮ้ย เฮ้ย สามี สามีให้หายอยากได้อะนี่ตะกี้ สามี ลูกจื้ออยู่ลูกหายอยากได้นี่ตะกี้นะ
เออ
ไอ้ไอ้จับจับน้องแม่สิอันนะแม่สิแค่พูด
มาจับนะ
สองสองอัน
มาจับตัวไหน
ไอ้แบงก็จับอันนึงอะ
ยังอันนี้ก็เขาว่ายังก็
จับรถจับรถ
เขาว่ายังก็
ผีเสื้อ
เออเสีย น้านั่นดีอยู่
มาอ้วนจับตัวนี้นะเอา
อ่ะคือเอาหลายเถอะสิกินมื้อซะบ่
ครับครับไหม
อ๋อมาสามอันนะ โอ้สเก็ตบอร์ดน้อย
งั้น
สามร้อยขี่ด้วยนี่ เอาไว้เอาไว้
สเก็ตบอร์ดบางก้อนก็ซื้อเออไอ้แบงเอาแบบนี้ก็ดีสเก็ตบอร์ดจากสุดก่อนนะลูก
โอ้ยมันน้อย
อืมมันเนาะ
หืมของเจ้าบักใหญ่หนึ่งไอ้
ไปนั่งทีด้วย
โอ้ยใหญ่
พ่อดิ
นั่งทีด้วย
พอดีแล้ว
บ่
มันคิวได้เหรอเนี่ยมัน
นั่งทีด้วย
ได้บักอ้วนขี่นะฮันเดพอดีงามนะไปซื้อตัวใหญ่ให้มันเขาบักอ้วนนะ
เอ้ยกี่แอบซื้อนี่แหละ ไม่เนาะ
ฮะ
น้าแม่เนาะ
เอาดูวะตาม
น้าแม่แม่เมื่อกี้เขาแอบซื้อนี่นะแม่ แม่ เดี๋ยวแม่อยากได้สองอัน แล้วแบ่งดาบนะแบ่ง เอาสุกุเก
เอาไปปัดคอข่อยบ่
นี่แม่
ฮะ
เอา เอาไหมเจ๊
แม่
มาไหม
อยากได้
ฮะ เหลาสิเบียร์เอาซื้อกินหมดนะ
แม่แม่อยากได้สองอัน อยากได้สองอันนี่แม่เขามากกินอยากได้สองอันแม่ แม่
หืม
แม่
หืม อยากได้ซื้อได้ได้สุดก่อนนะ
เมื่อกี้ไอ้ซื้อเดียว
เออตะกี้เจ้าหายบ่ลูกหายจะซื้อนี่จะซื้อสุดก่อนอันนี้นะแสนปลายจะซื้อซะก่อนนะ
อันนี้ เดี๋ยว อันนี้ ใจเบิ่งกันเจเจนี่
แม่อยากได้อันนี้
กล้องเนาะ
คนดัง
สวัสดีพี่น้อง เมื่อข่อยว่าวได้ แบบกระตื่นเต้นนะ แบบว่าเฮ็ดตกบ่ถึงนะแบบ แบบว่า
เอาจอดู
แบบว่าเฮ็ดบ่ถึงได้แบบจะหยุดหนักก็แบบเขาที่เฮ็ดตัวนั้นได้แบบ แบบเฮ็ดตัวนั้นได้
บ่อย่าเอาเอื่อยเลย
อย่าเอ้ย
เดี๋ยวคว้าไว้เออเว้ย
แบบว่าเขาเฮ็ดตัวนั้นแบบ แบบเคยๆในอายฮะนะ
ไหนตื่นเต้นมาเลยนะ
ตื่นเต้นได้ออกกล้องเราบ่ได้เด้อ อยากว่าตื่นเต้นนะเอ้ยแบบ อยากตื่นเต้นนะเอ้ยแบบ
หิวน้ำ
อันอันเซิร์ชเอาเบียร์แล้วอัน
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยแบบ
เมื่อแล้วมันสิส่วงไอ้นี่
เออคันคันหิวน้ำกว่านี้
เออมันหิวน้ำกว่านี้
เอานะก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วจะพบกันไหม
อยากได้อันนี้สองอัน
อ่า
เอาอย่าง
แม่น่าอยากได้
เออเออเอาโลดเอาโลด เออไปซื้ออันนี้ก่อน บ่าวไก่เพิ่นเจอเพื่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อนเพิ่นก็ตลกขนาดเลย
ไม่ได้ยังว่า
อ่ะ ใส่โจ๊กนะเอาในแม่ไปเอาโจ๊กแพ็คหนึ่งไว้
อ๋อ
บัดแนวอันสำคัญเพิ่นบ่รอเอาเนาะ อันนี้ก็จับไปจับมาอยู่อู้อยู่เฮือนกับอันบักใหญ่นางแม่ซื้อให้นะ
แม่
คือบ่อันน้อยตะกี้
แม่ไปถามเขาก่อนเขาบอกว่ามันอยู่ใส่กล่องใหญ่นะเอียงกล่องใหญ่
เอาในแม่อยากเอาบ่ นี่เอาตัวนี้หนูมันจึงแสนมันสิเบิ่นเจ็บแขวบ่เลย
เอายัง บ่เจ็บแล้ว มันเป็นหย่ำที่สูงบ่ได้อม เอาต้มนี่ห้องมากตัวตะกี้นะห้องมาขนมนี่
ใช่เอาจะเคยกินบ่ลูกขนมไหม
เคย
ขนมอันนี้บ่หรือขนมอันนี้
นี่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 
อืมเดี๋ยว
โอ้ยอ้วนสบายมือเย็นเลยเจอ
อืมมือลูกก็เย็น อ้าวโอ้ยไอบ่อายยังสิอยากกินขนมอม ได้แล้ว
นะ
อันคือบ่เอาเลยโจ๊กนะเอาโจ๊กแพ็คหนึ่งไว้
ไปถามเขาเขาบอกว่าบอกจอง
ซึ่งลูกค้าตรงไปเนาะไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
พี่ลูกโจ๊กอยู่พี่มี่ นี่ลูก เอาโจ๊กแบบใดลูก
ฮะ
เอาโจ๊กแบบใดลูก
วัน วัน
เฮ้ยเฮ้ยมาจับโจ๊กให้ลูกในอยู่เทิงนี่
วัน
อย่าเอาตัวมันมีปูอาร์ต
เอา เอาโจ๊กหมูนะลูกเนาะโจ๊กหมูไข่นี่เนาะ
บ่อยากได้ปูอาร์ต
ปูอัดมันบ่มีเด้ลูกบ่มีลูกบ่มีซ้ำ
วัน
เอาตัวนี้เนาะลูกเนาะตัวนี้ก็แซ่บคือกันเนาะลูกเนาะได้อยู่ลูก
ใช่
จบ อืม จบไก่นั่นแซ่บ
อืม
นี่กันอะไรหรอ
นี่เฮ้ยแป้งนี่เลยเฮ้ยเห็ดโรตีนะเฮ้ย แซ่บได้
โอ้ยมีเวลาเห็นดอก
อืม บ่เฮ็ดกับบ่เฮ็ด
จะเห็นบ่ล่ะ
อืม
เนี่ย
เหมือนอารมณ์เลยเจ้าว่านะ อีหยังวะนี่เฮ้ย อีหยังเฮ้ยนี่
เขา
เข่าแบบใดมันคือเป็นแบบนี้
เขาไว้ตีหัวหัวคน
ไปตีหัวเจ้าบ่
เข้าไลบรารี
เข่าพี่น้องเอ้ย
ของฮอมะลิ
เป็นโอ้เป็นของของลาวบ่เฮ้ย
ของฮอมะลิแล้ว
ของลาวพี่น้องเอามันคือเป็นแพ็คนั่นนี่เฮ้ย
จะไม่อยากได้ปุ๊บอิดมา
แบบ แบบอันนั้นนะแบบสะดวกสบายนะ
อืม
เอาไว้อะไรตัวนี้
เอาอะไรลูก เอาไก่ป่ะ
เอาแบบจับ
เออ ไก่แซ่บ
ไผ่
ชอบมัวใจ
เอาอีกเนาะลูกเนาะอยากมีอิ่มเนาะ เผื่อไว้
จะเปิด
เอาสามกล่อง เอาอีกกล่องหนึ่งเฮ้ย
ไงวะเดี๋ยวต้อง
เอาอีกกล่องหนึ่งเฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนเอาตัวใด
ต้องกินตลอด
เอาหมูนี่
ตัวตัวชอบกินตลอดนะบ่มีลูกกินตัวนี้ก็ได้เนาะ
ไม่บอกตัวนี้นะ
ตัวใด
อันนี้มันหัวหล่นปลานี่นะมันติดข้าวเอาหมูพี่
อ๋อ
เอาหมู
เอาให้เราโลดเอาให้เราโลด หาคัดใจเรา
เดี๋ยวก็
เราอยากเลยยัง
เมื่อเดี๋ยวก็เมื่อไปญาติเอื้อยอีก
เออยายาเราขอยสิยัดลงให้เราโหลดข้าวบ่ข้าวกะ ให้เรากินเรา
ว่า กูจะเอาอยู่บ่นี่ ฮะ กูจะเอาอยู่บ่
เอาไปใส่โหลดบ่ลูก
เอาไม่ใช่เลย
เอาไปใส่โหลดบ่ลูกบ่อืมใส่โหลดนะเมาจนสิตายพี่น้องเอ้ย
เอา เอาไปใส่ตู้เย็น
โอ้ย
โอ้ย
กินยัง
หอยเด้เจ้าพะโลมันเห็นว่ามันหูแล้วมัน
มันจะใส่ตู้เย็นนั่นบ้า
ตู้เย็นเอ๊ะมันมีสองสีแบ่งแบ่ง
มันมีอยู่ สูตรทะก้อนกับเมาเมาเมาเหล่าคือเมาเหล่านี่
นี่ละสี ใช่
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ
เอาแล้วเด็กแบ่ง มันบ่แบ่งเอียงหรอก
ยัดใส่
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่อยู่ดีมีแห้งกันสู่ผู้สู่คนเด้อกราบสบาย
อืมเป็นแซ่
ยัดใส่เลย
ดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง
เป็นขนม
ดาวเรืองกำลังเลือก <laughs> ผู้สาวอาย
เลือกขนมในนี้เมื่อ นี่ขนมข่อยคืออันนี้
จะสิกินยังเฮ้ย
ได้น้ำไหมเด้
เอาน้ำไป
นี่น้ำกระโหเสือก็ได้
แม้เรื่องของเราจะผ่านไปนานเธอยังอยู่ในใจไม่ว่า
เรายังตกใจพี่น้องไอ้เพลงเมื่อกี้นี้